ใครกลัวตุ๊กแกก็ เลื่อนผ่านนะครับคลิปนี้ วันนี้ ริโชคจะพามาดูตุ๊กแกชัดๆไกลๆมันเกาะอยู่ที่กระจกที่บ้านผมชั้นสอง ถิ่นนี้เป็นถิ่นของเขาเรียกว่า เขตป่านะอยู่เชิงผา ไม่ไกลจากเขื่อนแม่งัดสมบูรณ์ชนหรือเขื่อน ศรีล้านนาเท่าไหร่ ให้ดูนะตัวนี้ก็ ยาวประมาณคืบครึ่งได้นะ นี่คือตุ๊กแก พันธุ์อะไรผมก็ไม่รู้จัก ผิวมันก็เหมือนจะเป็นตะปุ่มตะป่ำนะครับ เป็นลายจุดๆๆดูหน้าตาตัวนี้ถ้าผมเดานะ จะบอกว่ามันเป็นตัวเมียใช่ไหมก็ไม่ใช่ผู้สันทัดกรณี นะครับนี่ มาเกาะแม่มีความสุขมากห้อยหัวลงนะ มันมาเกาะตรงนี้ให้ผมเห็นนี่ประมาณ คราวนี้ก็เป็นคราวที่3ได้ละ ตัวเนี้ยบางครั้งมันก็เข้ามาเกาะในช่องหลีมุ้งลวดข้างล่าง มากินแมลงสาบกินแมลง คือหน้าตามันนะ จะดูเหมือนใจดีนะเป็นมิตรนะ บางครั้งผมก็รู้สึกว่ามันมาแอบดูผม ผมก็เห็นมัน จากตอนแรกที่ คือรอบเนี้ยผมย้ายมาอยู่เชียงใหม่เนี่ยก็ จะบอกว่า ตั้งแต่วันที่ 14 มกราคม 2565 คือบ้านผมอ่ะเขาเรียกว่า แถวเนี้ยมันเป็นป่ามันมีตุ๊กแกทุกที่นะครับทุกที่เลย ไปถามชาวบ้านและทั้งหมู่บ้านใกล้เคียงแล้วก็ใกล้ๆเนี่ย ถ้าเป็นเขตป่าเนี่ยมีตุ๊กแกทั้งนั้นนะครับ พอเข้าไปในชุมชนห่างไป6กิโล10กิโลจริงๆมันก็มีแต่ว่าถ้าเกิดคนไล่มันไปหรือว่าที่ที่ ไม่เงียบหรือว่ามีการทำการค้าขาย หรือมีคนเยอะๆบางตัวก็จะโดนฆ่าตายนะ ส่วนในเขตป่าเชิงผาแถวนี้เขาก็ บางคนก็เขาเรียกว่าอะไร มันร้องรบกวนเขาก็เอาอะไรไปแทงมันตายกันพวกนี้ถ้ามันสู้นี่มันไม่หนีนะครับมันจะต่อสู้ เคยเห็นบางคนเขาตีมันนี่จะฆ่ามันให้ตายนี่ มันก็มากัดเลยนะ สำหรับการร้องเสียงดังก็น่ารำคาญสำหรับบางคนบางคนชอบนะครับ ผมก็ไม่ค่อยชอบอะไรผมชอบเงียบๆซะมากกว่าเสียงมันกลางคืนเนี่ยหรือเวลามันร้องก็ก้องกังวานดังนะ แล้วก็ หลายๆคนกลัวถามบางคน บอกที่เขาทำรีสอร์ทโฮมสเตย์ ชื่อคุณพี่ติ๋มเขาก็บอกว่า 80% ลูกค้าคนทั่วไปจะกลัวนะ 20% ไม่กลัวอยู่กับมันได้เจอแล้วไม่ตกใจ เดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆข้างๆนี่ สำหรับผมเห็นตอนแรกก็ขนลุกนะ แต่ตอนนี้ก็เจอมา3 เดือนแล้วเริ่มขนไม่ลุกแล้วเริ่มชินๆแล้ว มันแต่ละตัวนี่เท่าที่ผมเห็นนะครับก็ อุปนิสัยใจคอแต่ละตัวไม่เหมือนกันนะ มีตัวดุตัวกวน ตัวน่ารัก ตัวนิสัยดีตัวเมตตา คือนิสัยเหมือนคนนะเหมือนหมานะครับเหมือนหมาประมาณนี้ บางตัวก็มาท้าทายมา หยุดขวางคือผมไล่ออกจากบ้านชั้นล่างเนี่ยไป10 ตัว ที่เห็นเหลืออยู่2 ตัวตัวใหญ่สุดประมาณ2 คืบ เล็กๆก็ประมาณคืบหนึ่งนะครับ ส่วนห้องนอนชั้น2นี่ก็ไล่ออกไปประมาณ3 ตัว จุดที่มันเข้ามาได้ก็คือ ประตูตกจะมีช่องว่างด้านบนนะ ส่วนด้านล่างก็มุ้งลวดขาดโดนหนูกัด แล้วพอหนูเข้ามาก็ ออกไม่ได้ตกไปในห้องน้ำปิดประตู ส่วนตุ๊กแกก็ตามเข้ามานะครับ แล้วก็ส่วนที่ประตูตก ก็มีรูมันเข้าได้ตอนนี้ผมก็ซ่อมแล้ว นี่นะ ก็เดี๋ยวไว้ว่างๆจะมาเล่าเรื่องตุ๊กแกให้ฟังนะครับ อย่างที่บอกนะใครไม่ชอบตุ๊กแกก็เลื่อนผ่านนะครับ ขออภัยที่เอาตัวอะไรที่มัน น่าเกลียดมาให้ดูแต่สำหรับบางคนเขาน่ารักนะ ผมเห็นไปเรื่อยๆผมก็เริ่มชินไอ้ตัวนี้ มันเคยมาอยู่หน้าก้อนหิน หน้าห้องชั้น2ของผมก็เอาหินออกไปแล้วมันมานอนที่เย็นๆแอบอยู่ในซอกหลืบ คือบ้านผมยังสร้างไม่เสร็จก็เอาหินวางหน้าประตูกันน้ำ นี่ มันเริ่มคลานหนีไปแล้ว ไปแล้วมันไปแล้ว มันคงเห็นผม พูดเสร็จพอดี มันกลัวคนนะ แต่ถ้ามันอยู่ข้างนอกแล้วเราทำอะไรมันไม่ได้มันจะไม่กลัวเรา สัญชาตญาณมันจะรู้ถ้าเราอยู่ข้างนอกแล้วเอาไม้จิ้มโดนตัวมันได้ มันจะกลัวมันจะหนี ถ้าตอนกลางคืนเนี่ยเอาไฟฉายส่อง เอาไม้หรือที่จับ ถ้ามันไม่หนีก็จะคล้องคอมันได้ผม มาสร้างทำบ้านนี้เรื่อยๆนะครับเป็นระยะเวลา4 ครั้งตั้งแต่ปี54ก็ จะบอกว่า นี่ตัวมันอยู่ ก็ได้รู้จักตุ๊กแกหลายชุดแหละหลายคอกข้างล่างบ้านก็ ที่สมัยหนึ่งที่ไม่ได้อยู่บ้าน มันก็มาออกไข่ก็มีนะ เคยเห็นมันออกไข่ด้วยแล้วก็ทิ้งไข่ไว้ เปลือกไข่ยังอยู่ด้านล่างเดี๋ยวว่างๆจะถ่ายให้ดู บางคนเกิดมาไม่เคยเห็นไข่ตุ๊กแก เนี่ยมันยังเกาะอยู่นะ ข้างนอกเนี่ยเท่าที่ผมเห็นเนี่ย มีไม่ต่ำกว่า3ตัวคือไอ้ตัวที่ผมไล่ออกจากบ้านเนี่ย เจอมาหลายคอกแล้วก็ เคยนะผมเคยโดนมัน กระโดดเปิดประตูออกไปชั้นสองเนี่ย ช่วงมืดๆอ่ะคืนเดือนมืดเลยนะมันกระโดดมาเกาะหลังตกใจมากเลยขนลุกมากเลยนึกมันอย่างกับคนหรือตัวอะไรกระโดดมาเกาะหลัง มันตัวเล็กแต่ความรู้สึกแบบเหมือนอะไรที่ใหญ่ๆมาเกาะหลัง ดีที่มันเกาะตรงด้านหลังตรงช่วงหัวไหล่แล้วมันก็ เพ่นหนีออกไป มันก็ตกใจเราเราก็ตกใจมัน ถ้าเราตัวเล็กมันคงจะกินไปแล้วมันคงจะกินตัวเรานะ ก็อันนั้นครั้งหนึ่งที่ น่ากลัวสำหรับผมนะส่วนตอนเด็กๆเคยโดนกัดนะครับ กัดนิ้วเท้า แล้วมาที่นี่ก็เคยโดนกัดเท้าบ้างก็มี ที่คอมันกระตุกกระดิกนิดนึงนะเมื่อกี้เนี่ย ก็ เดี๋ยวไว้จะเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับตุ๊กแกต่อไปว่าเคยเจอมากี่รอบเจอเยอะสุดกี่ตัวแต่เอาเป็นว่า เจอมันทั้งครอบครัวหมู่คณะเลยนะครับ ตั้งแต่เป็นวัยรุ่นแล้วโอ้หลายสิบปีก่อนแล้วก็ รอบนี้ที่มาเจอ ก็โผล่มาทีหนึ่งก็ 7-8 ตัวเลยนะ ทางเดียว แล้วเดี๋ยวไว้ริโชคจะมาเล่าประสบการณ์ ผจญตุ๊กแก การโดนตุ๊กแกกัด การจะไล่มันยังไง จะจับมันยังไงผมเคยคล้องคอมันนะคล้องคอ จับใส่กรงหนูแล้วก็เอาไปปล่อยไกลๆส่วนถ้าจะให้เอามือจับเลย ไม่กล้านะครับ ถ้าจับผ่านผ้าอะไรก็เคยแบบช่วยมันคือคล้องคอปุ๊บมันสะบัดหางหลุด แล้วก็เชือกที่คอไม่หลุดผมก็ต้องกดตัวมันแล้วก็ค่อยๆเอาเชือกที่คอออก ส่วนใครดูเด็กๆหรือว่าใครที่ไม่เคยรู้จักตุ๊กแก อย่าไปเข้าใกล้มันนะถ้ามันกัดทีนี่ ฟันมันคมเหมือนมีดเลยนะครับ แล้วก็แรงกรามมันเนี่ย ช่วงกรามของปากมันเนี่ย แรงงับมันเนี่ยแรงมาก ถ้าเชือกคล้ายๆเชือกลูกเสือเส้นเล็กๆประมาณสักไส้เทียนเนี่ยมันขัดทีไม่มันกัดทีนี่ บี้แบนเลยนะเกือบขาดเลยนะแรงมันเยอะนะครับถ้ากัดนิ้วคนก็ อันตรายนะ มันคานไปข้างๆ คานลงนะ มันแอบ บางตัวแอบอยู่ในช่องของเหล็กกล่องอ่ะเขาไม่ได้ออกปิดรูนะ เป็นที่อยู่ของมันก็มี โอเคก็วันนี้ให้ดูเท่านี้นะครับเรื่องราวของตุ๊กแกไว้จะมาเล่าให้ฟังนะ ใครมีประสบการณ์เคยเจออะไร คอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับ สวัสดีครับ